ก่อนอื่นอยากเรียนให้ทุกท่านทราบว่าสิ่งสำคัญตอนนี้ค่ะ สิ่งแวดล้อมของเราอ่ะเปลี่ยนแปลงไปจากที่เราอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบเดิมๆนะที่เราเจอกันเห็นหน้ากันพูดคุยกันแต่ตอนนี้เนี่ยโลกยุคหน้าเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงแล้วภาพที่เรากำลังมองแผนที่ที่เป็นแผนที่ที่เราเห็นอย่างคุ้นชินเนี่ยตอนนี้เราคงต้องเข้าใจแผนที่ในอีกแบบนึงที่เป็นแผนที่เชิงดิจิทัลพฤติกรรมในบนโลกดิจิทัลที่เราจะต้องระมัดระวังแล้วก็ใช้มันอย่างตั้งใจแต่เดิมเนี่ยโลกเราคืออย่างนี้ค่ะแต่ตอนนี้โลกอีกอันที่มันเกิดขึ้นที่เป็นโลกโลกเสมือนที่อยู่คู่ขนานกับเราก็คือเรื่อง โลกบนโซเชียลมีเดีย คือคนเราเนี่ยแต่ก่อนเรา connect กันแบบเห็นหน้ากันใช่ไหมคะแต่ตอนนี้จริงๆเนี่ย social connection แพลตฟอร์มต่างๆมันเข้ามามีส่วนมากเลยมันคือพื้นที่บนโลกออนไลน์ที่เราจะสร้างเราจะแบ่งปันข้อมูลสวัสดีวันจันทร์วันอังคารวันพุธอย่างที่เราส่งต่อกันเนี่ยนี่คือโลกออนไลน์เนาะซึ่งอันนี้ค่ะมันเป็นโลกออนไลน์เป็นพฤติกรรมสำคัญที่เราทุกคนใช้อยู่ทุกวันบางครั้งการติดต่อกันบนโลกออนไลน์เนี่ยเราอาจจะติดต่อกันยิ่งยิ่งในช่วงยุคโควิดเนี่ยเราใช้โลกออนไลน์แทบจะ มากกว่าโลกจริงซะด้วยซ้ำนะคะทีนี้เรามาดูว่าบนบน social networking site เนี่ยค่ะ บน social networking site เนี่ยที่ที่เราใช้อยู่เนี่ยค่ะมัน มันแชร์อะไรกันได้บ้างก็คือเราสามารถทั้งสร้างทั้งเผยแพร่ข้อมูลของตัวเรานะติดต่อข่าวสารติดต่อกับคนอื่นนะคะผ่านการแชร์รูปอย่างสวัสดีวันจันทร์วันอังคารใช่ไหมคะส่งข้อความสู่สาธารณะหรือส่งข้อความหาคนแต่ละคนแม้กระทั่งเล่นเกม คำถามสำคัญคือคือว่าไอ้การที่เรามีพฤติกรรมอยู่บนโลกออนไลน์มากขึ้นเนี่ย มันดีหรือมันไม่ดี บางทีแต่ก่อนเนี่ยค่ะเราอาจจะมีมุมมองต่อพฤติกรรมบนโลกออนไลน์ว่า เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีนะเด็กวัยรุ่นเล่นกันแต่ตอนนี้ค่ะมันไม่ใช่แค่นั้นแล้วนะตัวแพลตฟอร์มเองตัวโซเชียลมีเดียเองหรือว่าตัวโลกอินเทอร์เน็ตเองเนี่ยค่ะ ไม่ใช่สิ่งที่ดีหรือไม่ดีในตัวมัน หากวันนี้ที่เราคุยกันคือเราจะทำยังไงให้การใช้สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องมือที่ดี และทำให้เกิดพฤติกรรมที่เหมาะสมเกิดประโยชน์ของมันจริงๆสิ่งสำคัญที่เราที่เราน่าจะต้องรู้กันนะคะคือคำนี้ก่อนอื่นที่ที่เราน่าจะเข้าไปสู่ว่าพฤติกรรมแค่ไหนจะดีไม่ดีเนี่ยคือคำว่า digital footprint คือแปลว่าอะไรคะ รอยเท้าบนโลกดิจิทัลนะคือสิ่งที่มันแตกต่างกันอย่างชัดเจนค่ะ คือตรงนี้ Digital Footprint เนี่ยไม่ใช่รอยเท้าเราจริงๆไปประทับนะคะ แต่มันคือความเป็นตัวตนของเรา ว่าเราแสดงออกถึงความเป็นตัวตนของเราอย่างไร เราไปคอมเมนต์ใคร กดไลค์ใคร ใช่ไหม ติดดาวอะไร หรือว่า add friend คนไหน หรือแท็กใคร ใช่ไหม อันนี้กดไลค์ ติดดาว คอมเมนต์ add friend กด กดเขาเรียกค่ะ add ก็คือแท็กชื่อใครเนาะ หรืออีเมลหาใครเนี่ย ส่งออกจากเราไปแล้วเนี่ยค่ะ มันอยู่ยั้งยืนยงนะ เรียนทุกท่าน เราถึงใช้คำว่า Digital Footprint คือมันอยู่ยั้งยืนยงค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดคือ เอ่อ Social Networking เนี่ย ทำให้เราติดต่อกันได้ง่ายขึ้น หากข้อมูลต่างๆที่เราใช้ในการติดต่อกันเนี่ย มันก็อยู่ยั้งยืนยงจริงๆ สิ่งสำคัญที่สุดเลย ก่อนปลายนิ้วเราจะพิมพ์อะไร ก่อนปลายนิ้วเราจะคลิกอะไรเนี่ย อาจจะต้องนึกถึงคำนี้ว่าคลิกแล้วมันอยู่ ถามว่าอาจารย์ ท่านผู้บริหารอาจจะบอกว่าอาจารย์ กดแล้วก็ลบได้ กดแล้วก็เอาออกได้ ท่านรู้จักการแคปไหมคะ สิ่งนักแคปทั้งหลายเนี่ยมีมากมายนะ ดังนั้นถึงจะบอกว่าสิ่งที่อยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตเมื่อเราทำไปแล้วเนี่ย กดจึ๊กเดียวจากเครื่องเราค่ะ แต่มันส่งออกไปในพื้นที่ที่มากมายเลย ดังนั้นเนี่ย ก่อนเราจะไปพูดถึงพฤติกรรมอันตราย พฤติกรรมเสี่ยงต่างๆ ทุกท่านวันเนี้ย แหม อาจารย์เติ้ลพูดอะไรอาจจะรู้สึกว่าไม่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะเก็บมันไว้ได้ อาจจะจำคำนี้ไว้นะว่า Digital Footprint สิ่งใดที่เกิดบนขึ้นบนโลกออนไลน์นั้น ไม่ใช่สิ่งนั้นดีเสมอนะ สิ่งใดที่เกิดขึ้นบนโลกออนไลน์นั้น มีแนวโน้มมันจะอยู่ต่อเสมอค่ะ เพราะว่าคนจะแคปไว้ คนจะเก็บไว้ได้ แล้วก็จะกลายเป็นสิ่งที่ <coughs> ขอโทษค่ะ ผูกเข้ามากับความเป็นตัวตนของท่าน ไม่ว่าจะเป็นคำพูดดี คำพูดไม่ดี เพื่อนดี เพื่อนไม่ดี คอมเมนต์ดี คอมเมนต์ไม่ดีที่ท่านทำเนี่ย อยู่กับตัวท่านไปอีกนานนะคะ ทีนี้เพื่อที่เราจะทำความเข้าใจมากขึ้น คำแรกคำว่า Digital Footprint นะคะ คำที่สองค่ะ เราอาจจะต้องมาเข้าใจแพลตฟอร์มต่างๆ คือ Social Networking เนี่ยมันเป็นคำรวมที่ใหญ่ที่สื่อถึงทั้งหมดเลย ว่าการที่คนเราติดต่อกันเชื่อมโยงกันได้บนโลกดิจิทัลเนี่ยคือ Social Networking เนาะ แต่ช่องทางไหนล่ะที่เขาใช้ในการติดต่อ จะบอกว่านี่พยายามรวบรวมค่ะ พยายามรวบรวมมาว่าแพลตฟอร์มท็อปฮิตต่างๆเนาะ จริงๆ จริงๆสิ่งที่อย่างตัวเองเพิ่งรู้จักนะ TikTok ที่ท่านคงรู้จัก Facebook ท่านคงรู้จัก LinkedIn ทุกท่านน่าจะรู้จักนะคะ Instagram ไอ จี รู้จักแน่ Twitter นี่ร้อนฉ่าร้อนข่าวตลอดเวลา ไลน์ นี่ของทุกวันนะคะ แพลตฟอร์มต่างๆเหล่านี้เนี่ยค่ะ มีลักษณะความเฉพาะตน ความเฉพาะตน แพลตฟอร์มบางอย่างเวลาท่านจะเข้าไปใช้ หรือ ถ้าไม่ใช่ตัวท่านผู้บริหารเองเนี่ยค่ะจะเป็นคุณครูอาจารย์หรือว่านักเรียนที่ท่านดูแลจะเข้าไปใช้เนี่ย วันนี้เนี่ยเราสรุปกันสั้นๆว่าสิ่งที่ให้พึงระวังก็คือเมื่อไหร่ที่เราเข้าไปสู่แพลตฟอร์มที่ไม่ต้องแสดงตัวตน ยิ่งต้องระมัดระวัง แปลว่าอะไรคะคือเข้าไปโดยไม่ต้องบอก login ว่าชื่อ login ว่าชื่อณัฐสุดาเต้พันธ์ login ว่า รหัสอะไรไม่ต้องก็คือสมมติได้เลยว่าปลอมตัวเป็นสมมุตินะคะปลอมตัวเป็นสุพรรษาเนื่องพิรมได้ไม่รู้ว่าต้องเป็นณัฐสุดาเต้พันธ์มันยิ่งน่ากลัวเพราะว่างานวิจัยจะบอกว่าลักษณะแพลตฟอร์มบนโลกออนไลน์ที่เปิดให้ใช้อย่างไม่ต้องแสดงตัวตนคนยิ่งมีแนวโน้มจะแสดงพฤติกรรมที่รุนแรงต่อกันมากขึ้นมากขึ้นและเราถ้าไม่ระมัดระวังก็อาจจะถูกกระแสความรุนแรงอย่างนั้นนะคะทำให้เราแสดงพฤติกรรมรุนแรงก้าวร้าวอย่างไม่ตั้งใจด้วยเช่นกันและอย่างที่เรียนท่านที่คำว่า Digital Footprint แม้มันไม่แสดงตัวตนในแพลตฟอร์มค่ะแต่ ไอ พี address แท็กถึงท่านแน่มันตามมาได้ค่ะดังนั้นเนี่ยเวลาเราในฐานะผู้ใช้ก่อนจะเข้าไปใช้แพลตฟอร์มอะไรอาจจะพิจารณาแพลตฟอร์มที่เหมาะสมในเมื่อ Social Networking คือการที่เราใช้ในการติดต่อสื่อสารมันเป็นประโยชน์แต่แพลตฟอร์มบางอย่างที่จะเข้าไปอาจจะทำให้มันกระตุ้นมันเร้าให้เราทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมมากขึ้นพิจารณาตรงนี้ด้วยนิดนึงนะคะเพื่อให้เกิดพฤติกรรมการใช้โลกออนไลน์ใช้สื่อต่างๆบนโลกออนไลน์อย่างปลอดภัยมากขึ้นนี้ช่วงนี้ค่ะจะขออนุญาตนำเสนอตัวอย่างพฤติกรรมที่เราจะต้องระวังว่าเอ้ยแม้โลกออนไลน์อย่างที่เรียนเนี่ยค่ะว่ามันเป็นเทคโนโลยีนะมันเป็นสิ่งที่เข้ามาช่วยให้เราติดต่อสื่อสารกันได้มากขึ้นแต่อย่างที่เรียนว่ามันก็มีบางพฤติกรรมที่จะเกิดขึ้นที่อาจจะเป็นอันตรายขอยกตัวอย่างพฤติกรรมแรกคือคำว่า เขาเรียกว่าภาษาไทยนะคะแอคหลุมภาษาอังกฤษคือเนี่ยค่ะ Instagram มาจากคำว่า friend only หรือว่า fake Instagram คือไม่ใช่ตัวเราค่ะเรามี account เราในเมื่ออันนี้บอกต้องบอกตัวตนเหรอฉันสร้างเป็นอีก account นึงไม่ใช่คนที่ฉันรู้จักนะที่จะอยู่เป็นใครก็ไม่รู้อาจจะเป็นเพื่อนบางกลุ่มที่แบบว่าไว้ทำเรื่องแปลกๆไว้ทำเรื่องที่รู้สึกว่าสังคมอาจจะไม่ยอมรับถามถ้าเกิดใช้คำเนี่ยค่ะ define ง่ายๆคือบัญชีลับที่ถูกสร้างขึ้นเพิ่มจากบัญชีที่ใช้อยู่ประจำแล้วก็มันค่อนข้างแพร่หลายในวัยรุ่นค่ะมันเริ่มจากใน ไอ จี นะคะคำถามคือแต่เดิมเนี่ยค่ะ <coughs> มันบวกหรือลบคือใช้คำว่าถ้าเกิดว่า fake Instagram เนี่ยดูมันจะลบนะแอคกลุ่มดูมันจะลบนะแต่ตอนหลังเนี่ยค่ะก็เริ่มมีลักษณะว่าเอ๊ะถ้าเกิดอย่างอย่างอย่างตอนช่วงโควิดนะคะเราช็อปออนไลน์กันหนักมากเนาะไปไม่ได้เลยเนาะโลตงโลตัสเซ็นทงเซ็นทรัลเราก็ช็อปออนไลน์บางท่านก็ทำ account หนึ่งขึ้นมาเพื่อให้ใช้สำหรับช็อปมันอาจจะเป็นแอคกลุ่มแต่พฤติกรรมเนี่ยมันไม่ได้เป็นลบนะคะก็เป็นบวกดังนั้นเนี่ยจะบอกว่า ตัวพฤติกรรมเองอาจจะเป็นพฤติกรรมเดียวกันในการสร้างอีกบัญชีนอกเหนือจากบัญชีหลัก หากพฤติกรรมนั้นไม่ได้เป็นไปเพื่อรวมกลุ่มเฉพาะกลุ่มย่อยในการว่าร้ายในการทำร้ายหรือในการสื่อสารสิ่งที่ไม่เหมาะสม มันไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดี มันอาจจะเป็นบวกก็ได้ แต่ถ้าเกิดพฤติกรรมเดียวกันเลยนะคะ เป็น account ลับที่เราสร้างขึ้น และทำพฤติกรรมลบๆ สิ่งนั้นก็เป็นสิ่งลบ ซึ่งมันก็จะเชื่อมต่อไปยังอีกคำนึงที่จะพูดว่า <coughs> ขอโทษค่ะ เรื่องพฤติกรรมลบๆบนโลกไซเบอร์เนี่ย เรามักจะรู้จักคำนี้กันอย่างดีเลย ก็คือ cyberbullying เนาะ คือเราเองอะค่ะ ผู้บริหารทุกท่าน บางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย มันเป็นการใช้พฤติกรรม เป็นการใช้สื่อออนไลน์อย่างไม่ปลอดภัยและไม่เหมาะสม อย่างที่บอกว่าหนึ่งคำที่พิมพ์เข้าไปมันอยู่อีกนานเนาะ เป็น digital footprint ของเรา แต่หนึ่งคำที่พิมพ์เข้าไป เหมือนไอ้ปลายนิ้วที่กำลังชี้ออกมาเนี่ย มันมีคนถูกกระทบ ซึ่งการกระทบแบบนี้ก็เรียกว่า bullying นะคะ การที่เราทำอย่างมีเจตนามุ่งร้าย มีคนที่เป็นเหยื่อผู้ถูกรังแก แล้วก็เขารู้สึกว่าถูกคุกคาม แล้วก็ทุกข์ใจจากสิ่งที่เราทำเนาะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามาดูตรงนี้ละเอียดขึ้นค่ะว่า พอเป็นแบบนี้เนี่ยพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมที่ไม่ปลอดภัยบนโลกออนไลน์ ตัวอย่างชัดๆเลยคือการกลั่นแกล้งรังแกบนโลกไซเบอร์ มันเกิดขึ้นที่ใดก็ได้นะคะ ไม่ต้องเผชิญหน้ากัน สมมติเนี่ยนั่งนั่งอยู่ค่ะ แล้วก็เห็นรูปอาจารย์เติ้ล แล้วก็อยากจะบอกแหมอาจารย์เติ้ลอ้วนจังต้องถูกรังแก ไม่ต้องเห็นเลยนะว่าคนพิมพ์คือใครแต่เรารับรู้ได้ แล้วก็มันมีความเป็นนิรนามของผู้กลั่นแกล้ง เราไม่ต้องรู้ว่าคือใครใช่ไหมคะ และเราก็ไม่รู้ด้วยว่าเหยื่อผู้ถูกรังแกกำลังรู้สึกยังไง บางทีเราถ่ายวิดีโอเคยเห็นข่าวไหมคะ เราถ่ายวิดีโอของใครสักคนบนบนรถไฟฟ้าว่าแหมทำไมเขาถึงเป็นเช่นนั้น แล้วเราก็เอาไปโพสต์ เหยื่อผู้ถูกถ่าย ผู้ถูกกล่าวถึง ผู้ถูกว่าร้ายถึง เขาไม่รู้อะว่าว่าใครทำเขา ไม่รู้เลยว่าต้องเผชิญหน้ากัน ไม่จำเป็น แล้วคนกลั่นแกล้งใครเป็นคนถ่ายก็ไม่รู้ แล้วคนที่ดูคลิปนั้นอยู่ แล้วก็หัวเราะ แล้วก็คอมเมนต์ในเชิงที่ที่เอ่อว่ากล่าวทำร้ายความรู้สึก ก็ไม่รู้ด้วยว่าเหยื่อที่อ่านเขากำลังน้ำตาตกเสียใจขนาดไหน เพราะไม่เห็นในสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขา และอันสุดท้ายที่น่ากลัวที่สุดถ้าเราทำพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ย คนที่ถูกกระทำก็จะรู้สึกว่าไม่มีพื้นที่ใดเป็นพื้นที่ปลอดภัย เนื่องจากว่าอย่างที่บอกเราบอกว่าโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันไปทุกที่เนาะ มันไม่ใช่เพียงแค่ว่าอ๋อคนนี้ที่ชอบว่าฉันที่อยู่บ้านหลังนี้ ฉันก็จะเดินเลี่ยงซะ แต่เมื่อมันถูกเข้าสู่โลกอินเทอร์เน็ตจำคำว่า digital footprint ได้ไหมคะ มันไปได้อีกไกลมาก ไกลกว่าที่เราคิดเนาะ ดังนั้นเนี่ยค่ะ พอเราดูลักษณะเฉพาะตรงนี้แล้วเนี่ย อยากจะเรียนท่านผู้บริหารทุกท่านว่าก่อนที่เราจะเอาข้อมูลใด จะเอาวิดีโอใด จะเอาภาพใด เข้าสู่โลกอินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะในแพลตฟอร์มใดจะเป็น ไลน์ จะเป็น Facebook จะเป็น Instagram จะเป็น Twitter ขอให้ทุกท่านหยุดและคิดก่อนว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำมันจัดเป็นการกลั่นแกล้งรังแกทางโลกไซเบอร์หรือไม่ มันจะมีคนที่ตกเป็นเหยื่อหรือไม่ มันจะมีคนที่ถูกกระทำโดยไม่รู้ว่าใครกระทำเขาหรือไม่ และจะมีคนที่รู้สึกว่าไม่มีพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเขาหรือไม่ นี่มองบนฐานความคิดว่าฉันจะหยุดเมื่อสิ่งที่ฉันทำนั้นจะกระทบคนอื่น อีกอันนึงก่อนจะเอาอะไรเข้าสู่โลกอินเทอร์เน็ตให้ถามว่าสิ่งที่ฉันกระทำนั้นถ้ามันติดเป็นรอยเท้าของฉัน เป็นเส้นทางของที่ทุกคนรู้ว่านี่คือสิ่งที่ฉันทำ ท่านอยากให้มันติดกับตัวท่านหรือไม่ ถ้าคำตอบข้อแรกว่าไม่อยากให้ใครสิ่งที่ทำไม่มีใครตกเป็นเหยื่อ ติ๊กผ่านทำได้ อันที่สองคือสิ่งที่ทำที่ฉันจะโพสต์ไป ฉันไม่ต้องรู้สึกกลัวเลยว่าใครจะรู้ว่าเป็นฉัน เพราะมันไม่ใช่เรื่องร้าย ติ๊กผ่านทำได้ ฉันจึงส่งได้ค่ะ แต่เป็นตัวที่ช่วยยั้งให้เรามีสติ แล้วรู้ว่าเราควรจะทำยังไงมากขึ้นนะคะ แล้วก็อย่างที่เรียนค่ะว่า อย่างเรียนที่หน้าเมื่อกี้เลย สิ่งที่มันน่ากลัวที่มันจะยั้งไม่ได้เนี่ยค่ะ เพราะว่าด้วยธรรมชาติของของของการทำพฤติกรรมบนโลกออนไลน์เลยค่ะ มันคือมันขาดความยับยั้งชั่งใจมันไปได้เร็วอะค่ะ ดังนั้นสิ่งที่อยากเรียนทุกท่านเพื่อให้การใช้โลกออนไลน์ใช้สื่อต่างๆบนโลกออนไลน์อย่างเหมาะสมเนี่ยถามก่อนสองข้อเนาะว่ายินดีให้มันเป็น digital footprint ของเราไหม อันที่สองคือมันจะมีใครตกเป็นเหยื่อหรือถูกทำร้ายจากการกระทำที่เรากำลังจะทำหรือไม่ ถ้าท่านสองถามสองข้อนี้แล้วเช็คผ่านได้ลงมือเข้าไปสู่โลกออนไลน์ได้เลยค่ะ ขออนุญาตเรียนข้อมูลเพิ่มเติมว่า <coughs> คนส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้มีโอกาสถามคำถามนี้กับตัวเองนะว่าเฮ้ย เช็คผ่านบล็อกหนึ่งว่าเป็น digital footprint ฉันได้เช็คผ่านบล็อกสองไม่มีใครจะเป็นเหยื่อเพราะว่าจากข้อมูลตั้งแต่ห้าสองนะของท่านอาจารย์วิมลทิพย์บอกว่าร้อยละห้าสิบของเยาวชนมีประสบการณ์เกี่ยวกับการรังแกทางโลกไซเบอร์ปีนี้ปีอะไรคะผ่านมาเป็นสิบปีแล้วป่านนี้ตัวเลขขึ้นไปแน่นอนแล้วค่ะเพราะว่าสถิติการใช้ข้อมูล การใช้อินเทอร์เน็ตของเราก็เพิ่มมากขึ้นทีนี้เพื่อให้ท่านอาจารย์ท่านผู้บริหารเห็นชัดขึ้นขออนุญาตยกตัวอย่างว่าบางทีแค่ถามคำถามสองข้อที่บอกว่ายินดีให้เป็น digital footprint ไหมกับจะไม่เป็นเหยื่อไหมนึกไม่ออกค่ะท่านอาจจะขออนุญาตให้เห็นว่าพฤติกรรมที่มันอาจจะถูกนับเป็นการรังแกบนโลกไซเบอร์เนี่ยมีอะไรบ้างที่เราจะไม่อยากให้เป็น footprint ของเราและไม่อยากจะให้มีใครตกเป็นเหยื่อนะคะอันแรกคือการใช้วาจาหยาบคายเลยค่ะพิมพ์ด่าใช้คำนี้ พิมพ์ด่า ด่าทอส่อเสียดทางอินเทอร์เน็ตเนี่ย ถือเป็นถือเป็นเรื่องที่หนึ่งที่ต้องต้องระวังเนาะ แล้วก็อันที่สองค่ะเรื่องการคุกคามทางเพศออนไลน์อันนี้ค่ะคือไม่ว่าจะเป็นการพูดจา พูดจาส่อเสียดเนาะทางเพศบีบบังคับให้มีการแสดงภาพถ่ายแสดงกิจกรรมบางอย่างผ่านกล้องผ่านเว็บแคมหรือว่าให้เขาส่งรูปลักษณะโป๊เปลือยหรือวิดีโอโป๊เปลือยไม่ว่าจะเป็นบังคับให้เขาส่งหรือส่งไปโดยที่เขาไม่ต้องการ ก็จัดเป็นการ คุกคามนะคะกลั่นแกล้งรังแกทางโลกไซเบอร์หรือข้อสามการแอบอ้างตัวตนของผู้อื่นเนาะคือที่ที่เราจะบอกว่าเหมือนเข้าไปแบบขโมยรหัสผ่านแอบใช้ชื่อว่าอ๋อไม่ใช่ณัฐสุดานะนี่คือชื่อสุพรรษาแล้วไปทำอะไรที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เป็นการทำอย่างประสงค์ร้ายแล้วก็สวมรอยในเครือข่ายโซเชียลเน็ตเวิร์กของเขาเพื่อให้เขาเสียหายเราน่าจะเคยเห็นอันนี้เราเห็นข่าวเยอะเลยค่ะที่แบบว่าเอารูปคนนี้ไปใช้ว่าเป็นตัวฉันอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันต่อมาที่เรามักจะพบในประเทศไทยคือการแบล็กเมล์ก็คือเอาข้อมูลของเขาอะค่ะข้อมูลส่วนตัวของเขาหรือข้อมูลที่เป็นความลับของเขาเนี่ยไปเผยแพร่ให้เกิดความเสียหายเดี๋ยวจะมีตัวอย่างอันนี้ให้เห็นนะคะเป็นภาพเลยเช่นเราอาจจะถ่ายรูปเพื่อนตลกๆเนาะแล้วก็เผยเผยแพร่ให้เหมือนมันสนุกสนานแต่ความจริงลองนึกก่อนว่ามีคนที่ต้องเสียใจจากการกระทำไหมถ้าใช่ก็เป็น cyberbullying เนาะหรือว่าตัดต่อรูปใส่ข้อความให้เขาเสียหายก็ได้อันที่ห้าที่เรามักพบค่ะก็คือพวกล่อลวงอย่างที่เราเห็นเนี่ยแหละค่ะอันนี้เยอะเลยนะเราเห็นที่เราต้องระมัดระวังก็เป็นการกลั่นแกล้งรังแกนะก็คือล่อลวงให้หลงเชื่อไอ้ไปซื้อสินค้านี้ทั้งที่มันไม่มีอยู่จริงอย่างเงี้ยอย่างดารุมะเนาะข่าวใช่ไหมคะหรือว่าล่อลวงให้โอนเงินหรือล่อลวงให้นัดเจอกระทำการใดๆที่อีกฝ่ายอาจจะไม่ยินยอม อันสุดท้ายเนี่ยค่ะอันนี้จะจะท่านอาจจะเคยเห็นพวกดาราหรือว่าพวกอะไรนะคะเอ่อ ด้อมด้อมเนาะด้อมทาง เคป๊อป ต่างๆก็จะมีเช่นเขาอาจจะมีการสร้างกลุ่มในเครือข่ายออนไลน์ที่จะโจมตีคนที่ไม่ชอบถามว่าแค่กับดารานักการเมืองไหมตอบว่าที่เราพบเนี่ยมีแม้กระทั่งกับเพื่อนร่วมห้องดังนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรทำเรารู้จักไว้เพื่อเท่าทันและจะได้ระงับได้นะคะทีนี้ค่ะขออนุญาตไปอันนี้ในรายละเอียดเพิ่มขึ้นตัวอย่างค่ะอย่างเงี้ยโดนใส่อันนี้เป็นกระทู้ฮิตมากในพันทิปเนาะคือเขาปลอมดูนะคะลักษณะพฤติกรรมเวลามันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นพฤติกรรมเดียวมันมีหลายๆพฤติกรรมก็คือสวมรอยปลอม account ใช่ไหมคะทะเลาะเบาะแว้งและดูนะคะสิ่งที่สิ่งที่เกิดขึ้นอยากดูนี้ค่ะ เราจะมีข้อสรุปว่าไอ้ที่มันเกิดขึ้นพฤติกรรมเหล่านี้มันเกิดทั้งออนไลน์และ onsite เกิดขึ้นในชีวิตจริงและชีวิตในโลกเสมือนในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กด้วยพร้อมๆกันนะ อย่างอันนี้อีกตัวอย่างนึงค่ะ ก็คือบอกสิ่งที่เกิดขึ้นนี่จากสัมบทสัมภาษณ์เด็กมัธยมเนาะคือเนี่ยอย่างเงี้ย ปลอมตัวตนใช่ไหมแฮกเฟซแล้วมาแปะลิงก์หนังโป๊ทำให้ตัวบุคคลนั้นเสียหาย เราต้องรู้ว่าจริงๆมันเป็นผลกระทบเนาะแล้วก็มีลักษณะอย่างเงี้ยค่ะที่อีกอันนึงที่จะเป็นลักษณะว่าถูกลากไปในกลุ่ม Facebook แล้วโดนด่าด่าด่าอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีการเอาไปด่าใน account หลุมเนี่ยอย่างเงี้ยก็เป็น cyberbullying เนาะเพราะฉะนั้นตัวทุกท่านเองนะผู้บริหารเนี่ยค่ะเราต้องเข้าใจเท่าทันว่ามันมี ลักษณะพฤติกรรมเหล่านี้จริงๆถ้าเราจะป้องกันได้ก็ให้เขาได้เรียนรู้ถามคำถามง่ายๆสองข้อว่าอยากให้เป็น digital footprint ของเราไหมกับอีกอันนึงคือเราอยากเรายินดีไหมที่จะมีใครจะมีใครถูกกระทบไหมเนี่ยค่ะอันนี้ได้เรียนท่านไปแล้วว่ามีลักษณะเป็น anonymous ซึ่งทำให้รุนแรงมากขึ้นพวกแอปเหล่านี้นะคะเป็น anonymous เหลือเวลาไม่มากจะเป็นตัวอย่างให้ท่านดูอย่างนี้ค่ะภาพยนตร์อันนี้ของของ ของทางมูลนิธิสื่อกองทุนสื่อมาดีมากๆเลยนี่ก็เป็นตัวอย่างก็คือมีเด็กเนี่ยค่ะเอ่อถูกกลั่นแกล้งรังแกเด็กผู้หญิงนะนี่เด็กผู้หญิงในโรงเรียนเลยถูกกลั่นแกล้งรังแกในโลกไซเบอร์ก็คือมีการโพสต์ว่าถูกกระทำแต่ว่าคนก็มาคอมเมนต์ในทางที่ให้ร้ายก็กระทบเขามากสภาพจิตใจของเขาเยอะอีกตัวอย่างหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นลักษณะการถูกล่อลวงนะคะทุกท่านการถูกล่อลวงอันนี้ชื่อเรื่อง I'm with you ก็คือเป็นเด็กผู้ชายค่ะที่อาจจะมียังยังคงหาเหมือนกับว่าอัตลักษณ์ทางเพศของตัวเองเนาะยังไม่ชัดแล้วก็ถูกล่อลวงให้มาแชทเนี่ยเจอกันแล้วอยากทำอะไรจะก่อนนั้นนั้นชวนไปเชียงใหม่สุดท้ายเอาบทแชทเหล่านี้ค่ะไปโพสต์ในกลุ่มสาธารณะแล้วก็มีคนเข้ามาว่าร้ายเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านเห็นว่ามันมีเรื่องเหล่านี้เกิดจริงและเป็นตัวอย่างจริงเราเองต้องระมัดระวังอย่างยิ่งที่จะดูแลเด็กๆของเราแล้วก็ให้เกิดเกิดพฤติกรรมที่เหมาะสมอันนี้ได้เรียนท่านไปแล้วเนาะผลกระทบทางจิตใจเนี่ยมันกระทบทุกคนทั้งเหยื่อผู้ถูกกระทำและผู้เกี่ยวข้องดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดคือการป้องกันนะคะคือการป้องกันเพราะผลกระทบเนี่ยมันมีทั้งในระดับภายในที่เขาจะกังวลในการเข้าสังคมรู้สึกการไร้พลังอำนาจมีภาวะซึมเศร้าหรือเห็นเป็นเชิงพฤติกรรมขาดเรียนมีพฤติกรรมเสี่ยงฆ่าตัวตายดังนั้นเนี่ยผลกระทบมันมีทั้งที่เรามองเห็นและไม่เห็น แต่มันเกิดขึ้นจริงกับผู้ที่ตกเป็นเหยื่อดังนั้นถ้าจะขอเรียนสรุปทุกท่านคงจะบอกว่าก่อนจะทำอะไรก่อนแสดงพฤติกรรมอะไรบนโลกไซเบอร์ให้ถามตัวเองสองข้อง่ายๆว่ายินดีให้เป็น digital footprint ของท่านไหมมันจะติดกับความเป็นตัวท่านติดกับชื่อท่านท่านยินดีหรือไม่ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่น่ายินดีให้อยู่ได้ท่านจึงทำข้อสองถามประกอบกันสิ่งที่เราทำจะมีใครที่ถูกทำถูกกระทบและเกิดผลต่างๆดังที่ list เหล่านี้ไหม ถ้ามีขอร้องให้ยุติอย่าทำเพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมที่ทำให้เกิดอันตรายนะคะวันนี้เราเจอกันคร่าวๆนะคะก็ขอบพระคุณสำหรับเวลานะคะถ้ามีอะไรทุกท่านมีคำถามส่งมาทางอีเมลนี้ได้นะคะ